สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะฝากถึงหนูผี มึงมาฟังและจงทำความเข้าใจ กูนี่นะ ท้ามึงขึ้นเขาเอาไหมหนูผี และการที่ทีมงานทนายมึงนี่น่ะเสือกทุกเรื่องเลย การที่ทีมทนายขึ้นไป ท่านขึ้นไปหาหลักฐานพยาน ว่าช่องทางไหนน้องจะขึ้นได้ง่ายๆไหม และการที่ขึ้นเขาไป บอกแล้วว่าเขาน่ะไปหาหลักฐาน ออกมาดิ้นว่าให้เขาน่ะขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำสิ ไม่ต้องกินน้ำสิ ไม่ต้องดื่มน้ำเครื่องดื่ม กูท้ามึงขึ้นมานี่มา เสือกทุกเรื่อง เสนอทุกเรื่อง สิ่งที่มึงสงสัยเนี่ย กูต้องตอบแล้วนะ การที่ท่านทนายขึ้นไปเพื่อที่จะไปดูว่า ช่องไหนขึ้นได้เป็นยังไง น้องหมาจะพาขึ้นได้ ไม่ต้องยุ่ง แน่จริงน่ะ มึงขึ้นดิ วันที่มีคนโทรไปหามึงว่าน้องหาย มึงรีบกลับมาทำไม แล้วทำไมไม่ขึ้นเขา ไม่ออกตามหาน้อง แต่ไลฟ์สด ข้อความที่บอกว่า น้องปลาส้ม พาน้องขึ้นเขา เขาไม่ตัดมึงออกนะ มึงระวังสิ่งที่มึงทำไว้ เอาน้องไปปล่อยไว้ตรงไหน จำเหตุการณ์นี้ได้ไหม ก่อนที่น้องจะหายน่ะ น้องไปเล่นฟาร์มหนู โกรธแค้นกันน่ะ ที่น้องทำหนูมันตาย เขาสงสัยมึงแล้วนะ ว่ามึงเอาน้องไปทิ้งตรงไหน ทิ้งบริเวณหลังบ้านนั่นแหละ แกล้งแล้วพลาดไง แกล้งแล้วลืม ลืมไว้ยังไง น้องก็หลงสิครับ ปลาส้มตามไป ปลาส้มเห็น คือพระเอกเลย ถ้าพูดได้น่ะ มันคงพูดว่าคือมึงนี่แหละ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้พูดในหัวข้อที่ว่าหนูผี เอาหลานไปทิ้งตีนเขาทำไม มึงออกมาตอบสังคมหน่อย อันนี้น่ะสังคมเขาเริ่มสงสัยมึงแล้ว ออกมาตอบคำถามนี้หน่อย มึงเกลียดเขาขนาดนั้นเลยเหรอ มึงเกลียดแม่เขาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วหลานน่ะไปรู้เรื่องอะไร น้องเขาทำอะไรให้มึง มึงถึงไปทำน้องขนาดนั้น กลั่นแกล้งเขาจนพลาด พลาดแล้วเป็นยังไง งานมาดิ โยนความผิดให้กับคนอื่น จะเอายังไงล่ะทีนี้ มึงเตรียมออกมาตอบคำถามด้วย แล้วเขาเจอหลักฐานเด็ด ด้วยนะของมึงน่ะ นี่น่ะ ใจเย็นๆ หลักฐานอะไร เดี๋ยวเราไปว่ากันในที่ศาล เพราะฉะนั้นน่ะ ผมจะไม่พูดซึ่งก้าวก่ายหลักฐานหรือว่าสำนวน มึงว่าไปเถอะ ทีมงานทนาย มึงเตรียมรับกรรมของมึง มึงโกรธกับเขาขนาดนั้นน่ะ เลยเหรอ มึงทำกับเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ จิตใจมึงทำด้วยอะไร FC ครับ นี่คือวีรกรรมของมัน ก่อนหน้านี้มันไม่ถูกกับแม่น้องผลไม้ มันไม่เคยถูกเลย มันมีผลประโยชน์ ในทางธุรกิจครัวเรือนต่างๆนานา มีผลประโยชน์เรื่องของเงิน การเงินไม่ลงตัว มันก็เลยขัดผลประโยชน์กัน ตรงนี้แหละครับ คือสาเหตุ ชนวนในการที่น้องเสีย มึงเอาหลานไปทิ้งตีนเขาทำไม มึงนี่เลวระยำต่ำช้านะ น่าดู กูบอกเลยว่า กูจะไม่พูดนะ มึงเตรียมรับกรรมได้เลย เขาบอกแล้วว่า วันนั้นให้มึงทั้งวันเลย หนูผีใจหมา มึงยังคิดว่าเขาออกมาพูดแบบนั้น เขาจะตัดประเด็นของมึงออกไป ประเด็นของมึงน่ะยังอยู่นะ และเขาก็ได้พบหลักฐานกับสิ่งที่มึงทำ มึงเตรียมรับกรรมเลย มึงจะดิ้นยังไง หนีได้หนีไปนะ กูบอกไว้ให้ เพราะฉะนั้นน่ะ มึงรับสารภาพดีกว่า อย่าไปปล่อยให้เรื่องมันบานปลาย อย่าปล่อยให้คนตกเป็นแพะ จากหนักจะได้เป็นเบา มึงรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเลยนะ หากมึงต่อสู้ มึงจะโดนโทษหนัก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับ สำหรับสำนักงาน ทางเข้าสำนักงานจะมองเห็นป้ายธรรมรังสี อยู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง ทั่วไปจะเรียกว่าถนนกีบหมู เพราะว่าในย่านนี้มีแรงงานที่เขามาจากอีกฝั่งหนึ่ง เป็นแรงงานที่เข้ามาทำงาน อยู่ในแถวนี้ ในกรุงเทพก็จะเยอะ สำหรับวันนี้ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายและก็ทีมงานทนายของเราจะประชุมกันในช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้า บางท่านนั้นพักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้ว ตอนเช้าต้องไปทำงานต่อก่อน แล้วเวลาเราก็ได้นัดหมายกันไว้ในช่วงบ่าย เพื่อที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่ กันเมื่อวานนี้มารวบรวมมาเก็บข้อมูลกันในช่วงบ่าย แล้วก็จะมีการต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกัน ได้พูดคุยกันไปด้วย เห็น FC ของเราต้อนรับเราก็ดีใจ แต่ในตัวของหลังบ้านเองก็ดีใจ ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ของเราทุกคนเป็นกันเองให้ความสำคัญกับเรา เรากลับมากรุงเทพก็คิดถึงนะคะ คิดถึงเหมือนเราเจอกันในเวลาที่แป๊บๆ คือยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกัน ไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกัน แต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆ เรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกัน เหมือนอยู่บ้านตัวเอง เหมือนยังไงอะฟ้าส่งให้เรามาเป็นพี่น้องกันยังไงอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่าน ที่อยู่ที่บ้านกกอกทุกคนก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นการต้อนรับ ทางหลังบ้านทนายลุงพลขอเป็นตัวแทนของท่านทนายและก็ทีมทนาย ขอขอบคุณ FC ขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ผู้ติดตามทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งขาไปและก็ขากลับ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อย แต่ทุกคนก็สู้ อยากจะฝากขอบคุณ FC ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดที่เราได้รู้จักกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องคดีน้องผลไม้ ปมยอมรับว่ามาขอไถนา แล้วยายอุ่นยังเดินไปดูคุณอีกนะเนี่ย แต่หลัง 8:30 ไม่มีใครเห็นคุณเลย คุณจะอ้างใครอีก แต่หลัง 8:30 มีปัญหาหน่อย คุณมาประสบ พบรักกับพี่ดอน กลางถนน 8:30 มันก็เพียงพอครับ 8:30 คุณเข้าบ้าน จากนั้นประมาณ 9 โมงนิดๆ คุณก็ออกจากบ้าน เวลาไม่นานหรอกครับ รถไถวิ่ง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็พอดีกับที่พี่ดอน พบรักกลางถนน สบตาปิ๊งปิ๊ง เวลา 9:22 น.คุณยังไม่พูดเลยว่า เข้าบ้านไปทำอะไร คุณปฏิเสธว่าคุณไปไถนา ตลอด จนถึง 10:22 แต่พอพี่ดอนเห็นคุณ คุณก็เปลี่ยนอีก คุณยังไม่บอกเลยว่าคุณเข้ามาทำอะไร คุณเข้ามาแล้วทำไมถึงออกไปจากหมู่บ้านอย่างไว คุณออกจากหมู่บ้านทั้งที่เขาประกาศกันอยู่ว่าเด็กหายเด็กหาย คุณเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็ต้องรีบไปไถนาอีก ตอบได้ไหม ทำไมรีบไปไถนา ต่อน่ะ ทำไมคุณโกหกว่าไถนายายอุ่นจนถึง 10 โมง แต่คุณไถนายายอุ่น 7:30 ถึง 8:30 ไม่ใช่เหรอ แล้วที่เหลือน่ะ คุณไปอยู่นาใคร แต่คุณแวะเข้ามาบ้านแน่นอน คำนวณเวลาคุณนั่งรถ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีช่างเขาเห็นเลย ก่อนนี้ไม่เห็นรถ พอประมาณ 9 โมงเห็นรถคุณ จากนั้นคุณก็ออกไปไถนาต่อ เขาหากันผู้ใหญ่ประกาศหา หรือคุณเข้ามาปุ๊บไฟดับหรือยังไง แต่ผู้ใหญ่ประกาศ 9:05 น.แต่คุณน่ะกลับออกจากบ้านเพราะว่าการขับมา 5 กิโลเมตรจากบ้านมันก็พอๆกับเวลา ไม่มากไม่น้อย มันมาสวนทางกับพี่ดอนที่กิโลเมตรที่ 5 ขับรถไม่นานก็ 10 นาทีแล้ว มันก็พอประมาณสัก 20 นาที ที่คุณมาตรงนี้เจอกัน ผมถามแค่ว่า แล้วคุณ นกแสกบอกว่าเห็นคุณไปถามหาเด็ก 9:40 แต่คุณมาสวนทางกับพี่ดอน 9:20 น.อีก 20 นาทีคุณไปเจอนกแสกได้ยังไง 9:20 น.เจอพี่ดอนอีก 20 คุณไปเจอนกแสก คุณคือคุณอะ มีหลายคนมากใช่ไหม คุณอะป้วนเปี้ยนทั่วไปหมด แค่นี้พอแล้วครับ ใครจะเล่นเรื่องของลุงพลไปรับพระแล้วไปอุ้มเด็กคุณก็เล่นไป เพราะว่าท่านทนายเขาจะเอาข้อมูลที่ผมพูดนี่แหละ ไปเข้าสำนวนให้มากที่สุด ให้ครบทุกมุมทุกประเด็นแสดงว่าพวกคุณถูกซักแน่ๆ